สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่ 133 สายตาที่จับจ้อง กลิ่นหอมของกำยานและเสียงพิณที่แผ่วเบายังคงลอยอวนอยู่ในอากาศแต่วันนี้หอคณิกาเหมันรันจวนกลับไม่ได้ให้ความรู้สึกผ่อนคลายอย่างที่เคยเป็นซูเหยาเดินทางมาถึงตามนัดหมายและสัมผัสได้ถึงกระแสความตึงเครียดบางอย่างที่ปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณมันไม่ใช่พลังมิติที่คุ้นเคยแต่เป็นร่องรอยของเงาที่กำลังสอดส่องอยู่ทุกหนแห่ง เจ้าดูเหมือนรู้ตัวแล้วเฟิ่งหวงในชุดคลุมสีดำที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังเดินเข้ามาหา ซูเหยาสังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้ใส่เครื่องประดับใดๆและใบหน้าของเขาก็ดูเคร่งขรึมกว่าปกติข้าสัมผัสได้ถึงแขกไม่ได้รับเชิญที่กำลังจับตามองเจ้าอยู่ พวกเขาคือใครซูเหยาถามอย่างตรงไปตรงมา ข้ายังไม่รู้แน่ชัดเฟิ่งหวงตอบแต่เครือข่ายของข้าเริ่มรายงานถึงบุคคลที่น่าสงสัยที่พยายามจะสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับหญิงสาวผู้มีพลังเหนือธรรมชาติที่ช่วยเหลือท่านแม่ทัพมู่หยางเขามองซูเหยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงจังเจ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานอีกต่อไปแต่เจ้ากำลังจะกลายเป็นเป้าหมายที่ทุกคนต้องการ ซูเหยาสูดหายใจเข้าลึกๆเธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อมองผ่านม่านแห่งความวุ่นวายเธอมองเห็นภาพแวบๆของนักฆ่าที่กำลังแฝงตัวอยู่ในเงามืดและเห็นภาพของคนที่กำลังใช้พลังที่คล้ายคลึงกันในการแกะรอยเธอพลังนั้นไม่ใช่ของหลงเทียนแต่มันให้ความรู้สึกอันตรายกว่ามากมันเป็นพลังที่เหมือนกับน้ำแข็งที่กำลังกัดกร่อนทุกสิ่ง พวกเขาเป็นคนของใครเฟิ่งหวงถามอีกครั้ง ข้าก็ไม่รู้ซูเหยาตอบอย่างตรงไปตรงมาแต่ข้ารับรู้ได้ว่าพวกเขาไม่ได้มาดีเธอหันไปมองเฟิ่งหวงท่านมีวิธีใดที่จะช่วยข้าเปิดเผยตัวตนของพวกเขาได้บ้าง ได้สิเฟิ่งหวงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แต่ข้าต้องการให้เจ้าไปพบกับมู่หยางและหลี่อี้ในที่ที่เรานัดหมายกันก่อนข้ามีแผนการบางอย่างที่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา ซูเหยาพยักหน้าและเดินทางออกจากหอคณิกาทันทีโดยที่ยังไม่ได้รู้ว่าแผนการของเฟิ่งหวงคืออะไร เธอรู้เพียงแค่ว่าเธอจะต้องเชื่อในตัวเขาและพันธมิตรของเธออีกครั้ง ในตรอกเล็กๆที่ห่างจากหอคณิกาไม่ไกลซูเหยาได้พบกับมู่หยางและหลี่อี้ที่กำลังรอเธออยู่ทั้งสองคนดูเคร่งเครียดและระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากหลี่อี้ในชุดชาวบ้านธรรมดาดูเหมือนเป็นเพียงแค่ชายหนุ่มทั่วไปแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ ข้ารับรู้ได้ถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึงหลี่อี้กล่าวขึ้นก่อนเราจะทำอย่างไรกันดี เราจะเล่นกับพวกเขาซูเหยาตอบด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจถ้าพวกเขาต้องการจะเล่นเกมข้าก็จะเล่นกับพวกเขาและข้าจะทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่าใครคือนักล่าและใครคือเหยื่อ ซูเหยาอธิบายแผนการที่เธอคิดไว้ให้มู่หยางและหลี่อี้ฟังอย่างละเอียด เธอใช้ความรู้ด้านกลยุทธ์จากโลกปัจจุบันในการสร้างสถานการณ์ที่ซับซ้อนเพื่อดึงความสนใจของศัตรูออกไปจากเป้าหมายที่แท้จริงของเธอและใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อหาจุดอ่อนในแผนการของศัตรู มู่หยางมองซูเหยาด้วยความไม่แน่ใจเจ้ามั่นใจแล้วหรือเขาถามมันอันตรายมากนะ ข้ามั่นใจซูเหยาตอบอย่างมั่นคงและข้าต้องการให้พวกท่านเชื่อในตัวข้าเธอตัดสินใจที่จะบอกความจริงกับพวกเขาเกี่ยวกับพลังที่คล้ายคลึงกันที่เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่ศัตรูของข้าไม่ได้มีแค่พลังกายแต่พวกเขายังมีพลังที่สามารถบิดเบือนการรับรู้ของพวกเราได้ มู่หยางกับหลี่อี้มองหน้ากันด้วยความตกใจพวกเขาไม่เคยเชื่อในเรื่องราวที่ดูเหนือธรรมชาติเช่นนี้มาก่อนแต่น้ำเสียงที่จริงใจของซูเหยาทำให้พวกเขาสามารถตัดสินใจที่จะเชื่อในตัวเธอได้อย่างไม่มีข้อกังขา ถึงข้าจะไม่เข้าใจแต่ข้าเชื่อในตัวเจ้ามู่หยางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงใจและข้าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเจ้า หลี่อี้ที่ปกติไม่ค่อยพูดก็เดินเข้ามาใกล้ซูเหยาและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงว่าถ้าพวกเขาเป็นศัตรูข้าจะเป็นคนแรกที่จะยืนอยู่เคียงข้างเจ้าเขาเอื้อมมือออกไปจับมือของซูเหยาอย่างแน่นหนาข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคนที่ข้าเชื่อมั่น การสนับสนุนจากมู่หยางและหลี่อี้ทำให้ซูเหยารู้สึกมั่นใจมากขึ้นเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป เธอมองไปที่ชายหนุ่มทั้งสองคนด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความซาบซึ้งเธอรู้ดีว่าการที่พวกเขาจะยอมเชื่อในตัวเธอทั้งๆที่ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังหารือกันอยู่นั้นซูเหยาก็รู้สึกได้ถึงกระแสลมที่กำลังพัดผ่านไปอย่างรวดเร็วเธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติและเห็นภาพแวบๆของเงาที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืด พวกเขามาแล้วซูเหยาพึมพำกับตัวเองเธอหันไปมองมู่หยางและหลี่อี้ด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว มู่หยางและหลี่อี้พยักหน้าพร้อมกันพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูที่มองไม่เห็นอย่างเต็มที่ ซูเหยาใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยเพื่อทำให้การเคลื่อนไหวของตัวเองและสหายช้าลงเพียงเสี้ยววินาทีเพื่อที่จะสามารถหลบหนีจากการโจมตีครั้งแรกได้อย่างปลอดภัยและเธอได้นำพาพวกเขาเข้าไปในตรอกเล็กๆที่มืดมิดและเต็มไปด้วยกลิ่นไม่พึงประสงค์ พวกเขาจะตามเรามาแน่หลี่อี้กล่าวแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการที่จะตามล่าเรานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยซูเหยาตอบด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจและเธอก็ใช้ความรู้จากโลกปัจจุบันในการสร้างสถานการณ์ที่ซับซ้อนเพื่อที่จะทำให้ศัตรูสับสน การต่อสู้ครั้งแรกระหว่างซูเหยาและพันธมิตรของเธอกับศัตรูที่มองไม่เห็นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นและการต่อสู้ในครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์ความไว้วางใจที่พวกเขามีต่อกันและกันได้อย่างชัดเจนที่สุด ตอนที่ 134 เกมแห่งความไว้วางใจ กลิ่นหอมของกำยานและเสียงพิณในงานเลี้ยงยังคงลอยอวนอยู่ในอากาศแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ซูเหยาสนใจอีกต่อไปเธอพร้อมกับมู่หยางและหลี่อี้กำลังยืนอยู่ในตรอกมืดที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นไม่พึงประสงค์มันเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเกมที่เธอกำลังจะเล่นกับศัตรูที่มองไม่เห็น พวกมันจะตามเรามาแน่หลี่อี้กระซิบด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียดมือของเขาจับดาบที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้ออย่างแน่นหนา แน่นอนซูเหยาตอบด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจถ้าพวกเขาต้องการจะจับเราให้ได้พวกเขาก็ต้องเข้ามาในเกมของข้า ซูเหยาใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อมองหาจุดอ่อนในตรอกแห่งนี้เธอเห็นภาพของเงามืดที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในมุมต่างๆและเห็นภาพของคนที่กำลังเตรียมพร้อมที่จะโจมตีพวกเขาจากด้านหลัง เธอรู้ดีว่าเธอไม่มีเวลาให้ลังเลแล้ว มู่หยางเจ้าไปยืนอยู่ตรงมุมนั้นซูเหยาสั่งด้วยน้ำเสียงที่จริงจังถ้ามีอะไรเกิดขึ้นข้าต้องการให้เจ้าใช้ความสามารถในการวางแผนของเจ้าเพื่อจัดการกับพวกมัน แล้วเจ้าล่ะมู่หยางถามอย่างเป็นห่วง ข้าจะจัดการกับพวกมันเองซูเหยาตอบด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจและข้าต้องการให้หลี่อี้ไปซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงนั้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นข้าต้องการให้เจ้าใช้ทักษะการต่อสู้ของเจ้าเพื่อช่วยพวกเรา มู่หยางและหลี่อี้พยักหน้าพวกเขาเชื่อในตัวซูเหยาอย่างไม่มีข้อกังขาและพร้อมที่จะทำตามคำสั่งของเธออย่างเต็มที่ ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังเตรียมพร้อมอยู่นั้นเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังซูเหยาหันไปมองและเห็นชายฉกรรจ์สองคนกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความมุ่งร้ายและในมือของพวกเขาก็มีดาบที่เปล่งประกายออกมาจากความมืด ในที่สุดก็หาตัวพวกเจ้าเจอหนึ่งในชายฉกรรจ์กล่าวส่งตัวผู้หญิงคนนั้นมาให้เราแล้วเราจะไม่ทำร้ายพวกเจ้า ข้าไม่คิดว่าพวกเจ้าจะมีอำนาจในการต่อรองซูเหยาตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์แต่ข้าอยากจะให้พวกเจ้าได้รู้ว่าการที่จะตามล่าเรานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในจังหวะที่ชายฉกรรจ์กำลังจะลงมือซูเหยาก็ใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยเพื่อทำให้การเคลื่อนไหวของพวกเขาช้าลงเพียงเสี้ยววินาทีและในขณะที่พวกเขากำลังสับสนอยู่นั้นมู่หยางก็รีบเดินเข้าไปหาพวกเขาและใช้ความสามารถในการวางแผนของเขาในการจัดการกับพวกเขา การต่อสู้ปะทุขึ้นอย่างดุเดือดมู่หยางใช้ทักษะการต่อสู้ของเขาในการป้องกันตัวเองจากดาบของชายฉกรรจ์ขณะที่หลี่อี้ก็ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดราวกับวิญญาณและใช้ทักษะการต่อสู้ของเขาในการจัดการกับพวกเขาอย่างรวดเร็วและแม่นยำแต่แล้วสิ่งที่ซูเหยาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นชายฉกรรจ์อีกสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดราวกับวิญญาณและใช้พลังการควบคุมเงาในการโจมตีซูเหยาและสหายพลังนั้นรวดเร็วและแม่นยำจนยากที่จะรับมือ ซูเหยาสูดหายใจเข้าลึกๆเธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อมองทะลุผ่านเงาที่กำลังโจมตีและใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยเพื่อหลบหลีกการโจมตีที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เธอเคลื่อนที่ไปมาราวกับภาพลวงตาและใช้เพลงกระบี่ห้วงมิติในการโจมตีศัตรู การโจมตีของซูเหยานั้นรวดเร็วและแม่นยำจนยากที่จะมองตามทันเธอย้ายที่ไปมาราวกับทะลุผ่านมิติและโจมตีในจุดที่ไม่อาจคาดคิดได้ทำให้ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนได้รับบาดเจ็บและหนีไปในที่สุด เมื่อทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบซูเหยาก็หันไปมองมู่หยางและหลี่อี้ด้วยรอยยิ้มที่อ่อนล้าพวกเราทำได้เธอกล่าว มู่หยางมองซูเหยาด้วยความประหลาดใจเจ้าได้ทำให้ข้าเชื่อในสิ่งที่ข้าไม่เคยเชื่อมาก่อนแล้วซูเหยาเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจพลังของเจ้านั้นเหนือกว่าที่ข้าคาดคิดไว้มากหลี่อี้เดินเข้ามาใกล้ซูเหยาและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงถ้าพวกเขาเป็นศัตรูข้าจะเป็นคนแรกที่จะยืนอยู่เคียงข้างเจ้าเขาเอื้อมมือออกไปแตะไหล่ของซูเหยาอย่างปลอบโยนเจ้าไม่ต้องต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไปแล้วเจ้ายังมีพวกเราอยู่ การต่อสู้ในครั้งนี้ทำให้ความไว้วางใจที่พวกเขามีต่อกันและกันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นซูเหยารู้ดีว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป เธอมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งและพร้อมที่จะต่อสู้เคียงข้างเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังหารือกันถึงแผนการต่อไปอยู่นั้นซูเหยาก็รู้สึกได้ถึงกระแสลมที่กำลังพัดผ่านไปอย่างรวดเร็วเธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติและเห็นภาพแวบๆของเงาที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืด พวกเขามาแล้วซูเหยาพึมพำกับตัวเองเธอหันไปมองมู่หยางและหลี่อี้ด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว มู่หยางและหลี่อี้พยักหน้าพร้อมกันพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูที่มองไม่เห็นอย่างเต็มที่ ซูเหยาใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยเพื่อทำให้การเคลื่อนไหวของตัวเองและสหายช้าลงเพียงเสี้ยววินาทีเพื่อที่จะสามารถหลบหนีจากการโจมตีครั้งแรกได้อย่างปลอดภัยและเธอได้นำพาพวกเขาเข้าไปในตรอกเล็กๆที่มืดมิดและเต็มไปด้วยกลิ่นไม่พึงประสงค์ พวกเขาจะตามเรามาแน่หลี่อี้กล่าวแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการที่จะตามล่าเรานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยซูเหยาตอบด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจและเธอก็ใช้ความรู้จากโลกปัจจุบันในการสร้างสถานการณ์ที่ซับซ้อนเพื่อที่จะทำให้ศัตรูสับสน การต่อสู้ครั้งแรกระหว่างซูเหยาและพันธมิตรของเธอกับศัตรูที่มองไม่เห็นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นและการต่อสู้ในครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์ความไว้วางใจที่พวกเขามีต่อกันและกันได้อย่างชัดเจนที่สุด ตอนที่ 135 เบื้องลึกของแคว้นหนาน หลังจากการเผชิญหน้ากับหลงเทียนและรอดพ้นจากการโจมตีของเงาลึกลับซูเหยาก็กลับมายังที่พักของเธอในเมืองหลวงอย่างอ่อนล้าแต่ก่อนที่เธอจะได้พักผ่อนสารลับจากหลงเทียนก็ถูกส่งมาถึงในรูปแบบของนกพิราบสื่อสารมันเป็นกระดาษแผ่นบางที่ถูกม้วนเก็บไว้อย่างดีภายในไม่ได้มีเพียงแค่ข้อความแต่ยังมีแผนที่และแผนผังที่ซับซ้อนที่เต็มไปด้วยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับแคว้นหนานที่ไม่มีใครเคยล่วงรู้ ซูเหยาคลี่กระดาษออกอ่านอย่างรวดเร็วดวงตาของเธอเบิกกว้างขึ้นเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในมันไม่ใช่แค่แผนผังทางการเมืองแต่เป็นแผนผังที่แสดงถึงโครงสร้างอำนาจภายในของแคว้นหนานซึ่งประกอบไปด้วยผู้นำชนเผ่าที่สำคัญรายชื่อแม่ทัพที่มีอิทธิพลและที่สำคัญที่สุดเป็นแผนการรุกคืบที่ซับซ้อนของพวกเขาที่ไม่ได้มีเพียงแค่การยึดครองแผ่นดินแต่ยังรวมไปถึงการตาหาวัตถุโบราณที่เชื่อมโยงกับรอยแยกมิติอีกด้วย นี่มันเป็นเรื่องจริงหรือนี่ซูเหยาพึมพำกับตัวเอง เธอรู้ดีว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะสามารถหามาได้และการที่หลงเทียนจะมอบมันให้เธออย่างง่ายดายเช่นนี้ก็ยิ่งทำให้เธอประหลาดใจมากขึ้น ซูเหยาตัดสินใจที่จะไม่รอช้าเธอเรียกประชุมพันธมิตรของเธอในที่ลับตาคนทันทีคราวนี้เธอไม่ได้มีแค่มู่หยางและหลี่อี้แต่ยังมีเฟิ่งหวงหลินเซียวและเจียงหลิงที่เข้ามาสมทบในเวลาที่เหมาะสมพวกเขาเดินทางมาถึงสถานที่ที่นัดหมายกันอย่างเงียบเชียบซึ่งเป็นห้องลับใต้ดินในหอคณิกาของเฟิ่งหวงที่นั่นมีความปลอดภัยสูงและไม่มีใครสามารถเข้ามาได้โดยไม่ได้รับอนุญาต ข้ามีข้อมูลสำคัญที่จะต้องบอกพวกท่านทุกคนซูเหยาเริ่มขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจังเธอคลี่แผนผังที่ได้รับจากหลงเทียนออกและวางลงบนโต๊ะหินนี่คือข้อมูลที่ข้าได้มาจากท่านทูตหลงเทียนเกี่ยวกับแคว้นหนาน ทุกคนมองดูแผนผังอย่างตกตะลึงมู่หยางซึ่งเป็นแม่ทัพรู้สึกประหลาดใจที่สุดแผนการของพวกเขาลึกซึ้งกว่าที่เราคาดไว้มากเขาพึมพำมันไม่ใช่แค่การรบทางการทหารแต่เป็นการแทรกซึมและปลุกปั่นประชาชนให้ลุกขึ้นมาต่อต้านราชวงศ์เจ้า หลินเซียวซึ่งมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์ก็รีบเข้ามาดูทันทีนี่มันไม่ใช่แค่แผนการทางการเมืองแต่เป็นแผนการที่จะใช้ประโยชน์จากความเชื่อในเรื่องของพลังแห่งบรรพกาลของพวกเขาเขาชี้ไปที่สัญลักษณ์ที่อยู่บนแผนผังสัญลักษณ์เหล่านี้มันเชื่อมโยงกับพิธีกรรมโบราณที่จะสามารถดึงพลังงานจากมิติอื่นได้ เฟิ่งหงใช้เครือข่ายของเขาในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับอย่างรวดเร็วข้อมูลนี้ตรงกับข่าวลือที่ข้าได้ยินมาพวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ชัยชนะในการรบแต่ต้องการที่จะครอบครองพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังวิเคราะห์ข้อมูลกันอยู่นั้นซูเหยาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานมิติที่แผ่ขยายมาจากทิศเหนืออย่างชัดเจนและรุนแรงขึ้น พลังงานนั้นไม่ได้ให้ความรู้สึกเป็นมิตรเหมือนของหลงเทียนแต่เป็นพลังที่มุ่งร้ายและทำลายล้างทำให้ซูเหยาตระหนักว่าภัยคุกคามจากรอยแยกมิตรไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแต่กำลังใกล้เข้ามาทุกที มันมาแล้วซูเหยาพึมพำกับตัวเองหายนะที่ไม่มีใครเคยคาดคิด ทุกคนหันไปมองเธออย่างประหลาดใจพวกเขาไม่รู้ว่าซูเหยากำลังพูดถึงอะไรแต่สีหน้าที่จริงจังของเธอก็ทำให้พวกเขารู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ซูเหยาตัดสินใจว่าเธอจะต้องบอกความจริงทั้งหมดให้กับพันธมิตรของเธอ เธอเล่าเรื่องการทะลุมิติของเธอให้พวกเขาฟังอย่างละเอียดตั้งแต่การที่เธอเป็นนักฟิสิกส์ควอนตัมไปจนถึงการที่เธอได้รับพลังแห่งห้วงเวลาและเล่าเรื่องการที่หลงเทียนเป็นคนจากมิติอื่นที่กำลังตามหาผู้เลือกสรรที่จะช่วยเขาหยุดยั้งหายนะที่จะเกิดขึ้น เมื่อซูเหยาเล่าเรื่องจบลงทุกคนก็ตกอยู่ในความเงียบงันพวกเขาไม่เคยเชื่อในเรื่องราวที่ดูเหมือนนิยายเช่นนี้มาก่อนแต่หลักฐานที่ซูเหยาแสดงให้เห็นมันเป็นเรื่องจริง เจ้าไม่ได้โกหกใช่ไหมมู่หยางถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ข้าไม่ได้โกหกซูเหยาตอบอย่างมั่นคงและข้าต้องการให้พวกท่านเชื่อในตัวข้าเธอจ้องมองเข้าไปในดวงตาของทุกคนภารกิจของพวกเราไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางการเมืองแต่เป็นการปกป้องชะตากรรมของโลกใบนี้ เจียงหลิงเดินเข้ามาใกล้และมองซูเหยาด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นถึงข้าจะไม่เข้าใจแต่ข้าเชื่อในตัวเจ้าเขากล่าวข้าเชื่อว่าเจ้าจะนำพวกเราไปสู่ชัยชนะ หลี่อี้พยักหน้าอย่างมั่นคงถ้ามันคือหายนะเราจะร่วมกันต่อสู้ หลินเซียวมองซูเหยาด้วยความประหลาดใจความรู้ของเจ้ามันคือความรู้จากโลกที่เจริญกว่าโลกนี้มากเขาพึมพำข้าไม่เคยคิดว่าจะมีโลกแบบนั้นอยู่จริง เฟิ่งหวงยิ้มอย่างพึงพอใจข้าบอกเจ้าแล้วว่าหญิงสาวผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดาเขากล่าวและข้าเชื่อว่าการที่ข้าได้พบกับเธอนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกคนยอมรับความจริงและตัดสินใจที่จะร่วมมือกันอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องโลกนี้การรวมกลุ่มของพันธมิตรที่แข็งแกร่งกำลังจะนำไปสู่การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเขาเคยคาดคิดไว้ เอาล่ะซูเหยาเริ่มขึ้นตอนนี้พวกเรามีข้อมูลแล้วเราจะต้องรีบวางแผนการต่อไปเธอหันไปมองมู่หยางและหลี่อี้ข้าต้องการให้พวกท่านเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปยังแคว้นหนานเธอหันไปมองเฟิ่งหวงข้าต้องการให้ท่านช่วยข้าหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางตอนเหนือเธอหันไปมองหลินเซียวข้าต้องการให้เจ้าช่วยข้าวิเคราะห์ตำราโบราณที่หลงเทียนมอบให้และสุดท้ายเธอก็หันไปมองเจียงหลิงข้าต้องการให้ท่านช่วยข้าหาของบางอย่างที่อาจจะช่วยเราได้ ทุกคนพยักหน้าและเริ่มลงมือทำตามคำสั่งของซูเหยาอย่างรวดเร็วพวกเขารู้ดีว่าเวลาของพวกเขามีไม่มากแล้วและการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นการตัดสินชะตากรรมของโลกนี้อย่างแท้จริง ตอนที่136รอยแยกที่ขยายตัวในแดนหนาว อากาศในเมืองหลวงของราชวงศ์เจ้าเริ่มเย็นลงอย่างกระทันหันทั้งที่ยังไม่ถึงฤดูหนาวซูเหยาที่กำลังนั่งหารือกับพันธมิตรของเธอก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติเธอยกมือขึ้นแตะหน้าผากไม่ใช่แค่ร่างกายของเธอที่รู้สึกหนาวแต่เป็นพลังงานมิติที่กำลังสั่นไหวอย่างรุนแรงจนทำให้เธอรู้สึกปวดศีรษะ พวกท่านรู้สึกหรือไม่ซูเหยาถามด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ทุกคนหันมามองเธออย่างประหลาดใจรู้สึกอะไรมู่หยางถามอย่างไม่เข้าใจ พลังงานในอากาศซูเหยาตอบเบาๆมันกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรงและมันไม่ได้มาจากที่นี่แต่มาจากทางทิศเหนือเธอหลับตาลงและใช้การมองเห็นรอยแยกมิติและสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นภาพของท้องฟ้าที่เคยเป็นสีครามในแดนเหนือกลับกลายเป็นสีม่วงเข้มและมีรอยแตกที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าราวกับมีกระจกบานใหญ่ที่กำลังแตกร้าวอยู่บนท้องฟ้า การสั่นไหวของพลังงานมิติส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจนต้นไม้ที่เคยเขียวชอุ่มกลับเหี่ยวเฉาตายอย่างกระทันหันแม่น้ำที่เคยไหลเชี่ยวกลับกลายเป็นน้ำแข็งและสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจอธิบายได้ก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นจากรอยแยกนั้น ในขณะที่ทุกคนยังคงสับสนอยู่นั้นเสียงสัญญาณนกพิราบสื่อสารก็ดังขึ้นเฟิ่งหงรีบเดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่เคร่งเครียดข้ามีข่าวสารจากเครือข่ายของข้าเขากล่าวพร้อมยื่นเอกสารหลายฉบับให้ซูเหยาข่าวลือจากพ่อค้าที่เดินทางมาจากแดนเหนือบ่งชี้ถึงเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวพวกเขาบอกว่าทะเลสาบที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับกลายเป็นน้ำแข็งในฤดูร้อนสัตว์ป่าที่เคยมีอยู่มากมายก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลี่อี้ที่เพิ่งกลับมาจากการสำรวจพื้นที่ทางตอนเหนือก็เดินเข้ามาสมทบข้าเห็นมันกับตาตัวเองเขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครืออากาศหนาวเย็นลงอย่างกระทันหันและมีหมอกสีม่วงที่ดูน่ากลัวปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครในยุคนี้สามารถอธิบายได้ หลินเซียวที่ยังคงก้มหน้าก้มตาอ่านตำราโบราณก็เงยหน้าขึ้นด้วยความตื่นเต้นข้าเจอแล้วเขาตะโกนในตำราโบราณของแคว้นหนานกล่าวถึงรอยแยกแห่งหายนะซึ่งจะเปิดออกเมื่อพลังจากสวรรค์และโลกถูกบิดเบือนเขามองไปที่ซูเหยามันเป็นไปได้ว่ารอยแยกมิติที่แท้จริงกำลังขยายตัวอยู่ในใจกลางของแคว้นหนาน การประชุมจบลงด้วยความตึงเครียดทุกคนตระหนักว่าภัยคุกคามนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องในตำนานอีกต่อไปแต่เป็นความจริงที่กำลังคุกคามโลกนี้อยู่ ซูเหยามองไปที่พันธมิตรของเธอเธอมองเห็นความหวาดกลัวและความไม่แน่ใจในดวงตาของพวกเขาแต่เธอก็เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เช่นกันเราไม่มีเวลาแล้วซูเหยาตัดสินใจที่จะเร่งการเดินทางไปแคว้นหนานเราต้องไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ มู่หยางพยักหน้าอย่างมั่นคงข้าจะไปเตรียมพร้อมสำหรับกองทัพเขาหันไปมองหลี่อี้เจ้าจะช่วยข้าจัดการกับเรื่องนี้หรือไม่ หลี่อี้พยักหน้าอย่างไม่ลังเลแน่นอนเขาตอบนี่คือการต่อสู้เพื่อประชาชนของพวกเรา เฟิ่งหวงมองไปที่ซูเหยาข้าจะใช้เครือข่ายของข้าในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและจะส่งข้อมูลให้กับเจ้าอย่างต่อเนื่อง หลินเซียวก็เข้ามาสมทบข้าจะช่วยเจ้าวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับมาและจะหาทางหยุดยั้งหายนะที่จะเกิดขึ้น เจียงหลิงที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็ยิ้มอย่างร่าเริงข้าจะช่วยเจ้าหาของที่ต้องการและจะช่วยให้กำลังใจเจ้า ซูเหยามองไปที่พวกเขาด้วยความซาบซึ้งเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป เธอมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่พร้อมที่จะต่อสู้เคียงข้างเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอบคุณพวกท่านทุกคนมากเธอพึมพำเราจะร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งหายนะที่จะเกิดขึ้น การเดินทางครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นและการต่อสู้ในครั้งนี้จะเป็นการตัดสินชะตากรรมของโลกนี้อย่างแท้จริง ตอนที่137ภัยคุกคามที่ชัดเจน กลิ่นไอดินและลมหนาวจากยอดเขาที่ควรจะบริสุทธิ์กลับปะปนไปด้วยกระแสพลังงานที่ทำให้ซูเหยาต้องปวดศีรษะอย่างรุนแรงยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา การเดินทางสู่แดนเหนือในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยแต่มันคือการเดินทางเข้าไปในใจกลางของรอยแยกมิติที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซูเหยาหรี่ตาลงเธอไม่ได้เห็นแค่เส้นทางที่อยู่ตรงหน้าแต่เธอยังเห็นภาพของโลกทั้งสองที่กำลังซ้อนทับกันท้องฟ้าสีครามในโลกโบราณถูกแทนที่ด้วยท้องฟ้าสีส้มแดงของพระอาทิตย์ยามเย็นที่เธอคุ้นเคยในโลกยุคปัจจุบันต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาตายอย่างกระทันหันก็มีเงามืดของตึกสูงระฟ้าทับซ้อนอยู่ข้างๆและที่น่ากลัวที่สุดคือเสียงกระซิบที่คุ้นเคยในโลกเดิมของเธอดังขึ้นสลับกับเสียงคำรามของสัตว์ป่าในโลกนี้จนทำให้เธอรู้สึกสับสนและคลื่นไส้ ซูเหยาเจ้าไม่เป็นอะไรนะมู่หยางที่เดินอยู่ข้างๆเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นซูเหยาหยุดเดินและจับหน้าผากแน่น ข้าไม่เป็นไรซูเหยาตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนล้าแค่รู้สึกไม่สบายตัวเล็กน้อยเธอโกหกแต่เธอก็รู้ดีว่าการโกหกของเธอนั้นไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วเพราะหลี่อี้ที่เดินนำหน้าไปก่อนก็กลับมาหาพวกเขาด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด เราต้องหยุดพักกันก่อนหลี่อี้กล่าวอากาศหนาวเย็นลงอย่างกระทันหันและมีหมอกสีม่วงที่ดูน่ากลัวปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครในยุคนี้สามารถอธิบายได้ ซูเหยาสูดหายใจเข้าลึกๆเธอรู้ดีว่านี่คือสัญญาณจากรอยแยกมิติที่กำลังขยายตัวอย่างรุนแรงและมันกำลังจะส่งผลกระทบต่อโลกนี้อย่างไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลจากนั้นพวกเขาก็พบว่ามันไม่ได้ถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดอย่างที่พวกเขาคาดคิดไว้แต่กลับถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบสงบที่น่ากลัวไม่มีชาวบ้านคนไหนเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียวมีเพียงแค่สิ่งของที่ดูแปลกประหลาดที่ปรากฏขึ้นมาอย่างกระทันหันเต็มไปหมด นี่มันอะไรกันหลินเซียวอุทานอย่างตกใจเขาไม่เคยเห็นสิ่งของที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ซูเหยาเดินเข้าไปใกล้วัตถุทรงกลมสีดำที่ลอยอยู่กลางอากาศและปล่อยพลังงานมืดออกมาเธอใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตและได้รับรู้ถึงเป้าหมายที่แท้จริงของศัตรูพวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ยึดครองโลกนี้แต่ต้องการที่จะแปลงโลกนี้ให้กลายเป็นโลกของพวกเขา นี่ไม่ใช่การรุกรานซูเหยาพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่มันคือการกลืนกิน การค้นพบนี้ทำให้ซูเหยารู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่างเธอรู้ดีว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่ออำนาจทางการเมืองอีกต่อไป แต่มันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของโลกใบนี้ ในขณะที่พวกเขากำลังวิเคราะห์ข้อมูลอยู่พวกเขาก็ถูกโจมตีโดยเงาที่มีพลังคล้ายกับหลงเทียนแต่มีความมุ่งร้ายมากกว่าและการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ซูเหยาโดยตรงแต่เป็นการโจมตีไปยังจุดอ่อนของเธอนั่นก็คือมู่หยางและหลี่อี้ มู่หยางและหลี่อี้ต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีที่ดูเหมือนไร้เทียมทานแต่พวกเขาก็ใช้ความสามารถของตนเองในการต่อสู้กับศัตรูได้อย่างเต็มที่มู่หยางใช้ความสามารถในการวางแผนและการต่อสู้ของเขาในการป้องกันซูเหยาและหลี่อี้ขณะที่หลี่อี้ใช้ทักษะการต่อสู้ที่รวดเร็วและเด็ดขาดของเขาในการจัดการกับศัตรู เจ้าจัดการกับศัตรูหลักไปข้าจะจัดการกับพวกนี้เองมู่หยางตะโกนบอกซูเหยาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องเจ้าหลี่อี้กล่าวอย่างมั่นคงขณะที่เขาพยายามต่อสู้กับเงาที่กำลังโจมตีเขา การโจมตีที่มุ่งเป้ามาที่สหายของเธอทำให้ซูเหยาโกรธอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอตัดสินใจที่จะใช้เพลงกระบี่ห้วงมิติในการต่อสู้กับเงาที่กำลังโจมตีพวกเขาเธอเคลื่อนที่ไปมาราวกับทะลุผ่านมิติและโจมตีในจุดที่ไม่อาจคาดคิดได้ทำให้เงาเหล่านั้นได้รับบาดเจ็บและหนีไปในที่สุด เมื่อทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบซูเหยาก็ทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความอ่อนล้าถึงขีดสุดการใช้พลังงานอย่างหนักทำให้เธอมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงและมีเลือดกำเดาไหลเธอรู้ดีว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและเธอจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยากกว่านี้อีกมากมาย เจ้าไม่เป็นอะไรนะมู่หยางถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วงเขาเดินเข้ามาหาเธอและช่วยประคองเธอขึ้นยืน ข้าไม่เป็นอะไรซูเหยาตอบอย่างอ่อนล้าแค่รู้สึกไม่สบายตัวเล็กน้อยเธอหันไปมองมู่หยางและหลี่อี้ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความซาบซึ้งเธอรู้ดีว่าพวกเขาคือคนที่เธอสามารถเชื่อมั่นได้ในยามที่เธออ่อนแอที่สุด เราไม่มีเวลาที่จะลังเลอีกต่อไปแล้วซูเหยาตัดสินใจที่จะเดินทางอย่างไม่หยุดพักเราต้องไปที่นั่นเพื่อหยุดยั้งหายนะที่จะเกิดขึ้นและข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพวกท่านอีก มู่หยางและหลี่อี้พยักหน้าพร้อมกันพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าอย่างเต็มที่พวกเขารู้ดีว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่ออำนาจทางการเมืองอีกต่อไป แต่มันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของโลกใบนี้ ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป